เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน กลโกงสอบเข้าตำรวจ ซ่อนเซ็กทอยในถ้ำ บอกรหัสมอสตืดตืดตืดมือปืนรับจ้างเป็นพวกหมอหรือวิศวะ นี่มันเรื่องจริงหรือนิทานหลอกเด็ก ไอ้สมชายอยากจะได้ยศตำรวจ แต่ในหัวมีแต่กรวดมีแต่เหา มีแต่ฟางกองขี้เลื่อยหนักไม่เบา ไร้สมองเลยโง่เง่าไอ้สันดอน เรียนเคมีกรดและด่างสร้างสบู่ ฟอร์มาลีนไม่เคยรู้แม่ครูสอน ดูแต่หนังแทงสนุกติดละคร ศัพท์อังกฤษท่องก่อนนอน พี โอ อาร์ เอ็น แต่โชคดีมีพ่อรวยช่วยทุกอย่าง จ่ายหนึ่งล้านสวยสตางค์ห้ามคนเห็น ตัดชุดรอเลยสมชายนอนใจเย็น เป็นตำรวจระบบเส้นเน้นแบงค์พัน จ่ายห้าแสนต้องวางแผนตอนสัมภาษณ์ มีคนช่วยบอกทางลัดช่วยสานฝัน จ่ายสองแสนสอบเองเด้อกาให้ทัน ตอบงองู ใช้เครื่องสั่นยัดกางเกง หากปีนั้นออกงองูถูกทุกข้อ ตายห่านแน่นั่งตัวงออาจโดนเพ่ง สั่นตูดตูดในรูตูดนั่งตัวเกรง ส่วนผู้หญิงนั่งหน้าเคร่งเหงื่อไหลนอง ใครกันว่าออกข้อสอบตอบกูด้วย ตอบงองูระทดระทวยเหมือนโดนของ ไอ้มือปืนส่งคำตอบน้ำตานอง ขออภัยเหล่าพี่น้องต้องคดโกง หมดเวลาส่งกระดาษนั่งปาดเหงื่อ เก้าอี้เปียกไม่อยากเชื่อรู้สึกโล่ง ไข่แม่งสั่นสี่ร้อยครั้งสองชั่วโมง คือเรื่องราวแก๊งไอ้โม่งโกงคุณครู คณิตศาสตร์ฉลาดมากนะไอ้สัตว์ กระดาษทดเสือกคิดลัดนะพวกสู ขาวสะอาดไม่ทดเลขหัวไม่ฟู เสือกตอบถูกดูก็รู้ผู้ใดทำ เกิดคดีปีหกห้าน่าสมเพชนักข่าวแฉนั่งขอดเกล็ดไข่ซ่อนหำ ไม่ใช่สิหำซ่อนไข่กำจะกำ กูฟังข่าวกูนั่งขำทำได้ไง แก้ไม่ยากเรื่องการโกงดงข้อสอบ ร้อยคำถามสี่คำตอบสอบแบบไหน ทำคำถามยี่สิบชุดแจกออกไป สลับข้อจากกอไก่เป็นคอควาย ส่วนขอไข่ก็เลื่อนไปเป็นงองู พอมือปืนผู้สู่รู้มันตอบได้ แต่พอบอกคำเฉลยแม่งนอนตาย เพราะตัวเลือกสลับไปสลับมา ไอ้คนตรวจหลังสอบเสร็จอดทนหน่อย ใช้เวลาแล้วค่อยๆตรวจค้นหา อันนี้ถูกอันนี้ผิดเสียเวลา แต่ได้คนมีคุณค่ามาร่วมงาน แต่ก็นะระบบนี้มีรากแก้ว มันเติบโตกี่ปีแล้วพวกหน้าด้าน คนของกูพวกของกูทั้งวงวาน เงินต่อเงินรับประทานหวานอารมณ์ พอปีหน้าก็มาใหม่ได้เงินอีก อ้าวไอ้ตูบเสือกหลบหลีกเรื่องหมักหมม อยู่แปดปีสอบกี่รอบซุกใต้พรม ไม่รู้เรื่องหรือนั่งอมเหรียญบางๆ แดกเหมือนกันหรือไข่สั่นมีกับเขา ออกมาพูดออกมาเล่ามาสะสาง เป็นหัวหน้าต้องเดือดร้อนต้องหน้าบาง อย่าทำเหมือนตาฝ้าฟางนั่งงอมือ คือเรื่องราวที่เล่าแล้วอยากจะอ้วก จ่ายหนึ่งล้านเตรียมใส่หมวกมีดาบถือ มีปืนสั้นชุดกากีโลกระบือ พวกมือปืนก็รวยอื้อได้สองทาง ปรนัยอัตนัยใครเคยสอบ ความละอายความผิดชอบอยู่ในร่าง ตอนกูเรียนตกก็ตกไม่อำพราง โดนครูเรียกกระดาษว่างเกิดอะไร อยากซ้ำชั้นว่าจังสั้นขี้เกียจตอบ เบื่อโรงเรียนเบื่อข้อสอบเข้าใจไหม แถมข้างกูลอกกันอีกเอาเข้าไป ทุจริตเล็กจนใหญ่นะไทยแลนด์ สอบตำรวจใช่ตะกวดอย่าอ่านผิด สิ้นศักดิ์ศรีนั่งตัวบิดนั่งบีบแขน ไข่มันสั่นอยู่ในถ้ำนะแฟนแฟน กลับบ้านไปนอนตัวแอ่นสะพานลอย แสบจะแสบแสบถึงทรวงทะลวงไส้ อนาถแท้แสบรอยไหมไข่แนบหอย เป็นตำนานการสอบไล่แสนเอนจอย เก้าอี้เปียกน้ำตาย้อยรถปากกา ต้องอดทนกาคำตอบสอบให้ติด สั่นงองูสุดชีวิตอยากจะบ้า ตืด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 หอยเริ่มชา โกงด้วยกีแลกยศถาสีกากี จบตอน กลโกงสอบเข้าตำรวจ ซ่อนเซ็กทอยในถ้ำ บอกรหัสมอสตืดตืดตืด มือปืนรับจ้างเป็นพวกหมอหรือวิศวะ นี่มันเรื่องจริงหรือนิทานหลอกเด็ก
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี